หนึ่งสวยนะอาจารย์ฉัตรดำรงอาจารย์พลดีอาจารย์พชรพลนะฮะนี่มี bye bye ด้วยครับ
อาจารย์พัชรพลนะฮะ
นะ
สาวๆนะฮะ
ดูในทีวีนี่ดูเด็กนะแต่พอดูตัวจริงนี่โอ้โหเด็กกว่าในทีวีครับ นักกีฬาลงสนามนะครับ มาดูครึ่งหลังกันต่อนะครับการแข่งขันแชร์บอลนะครับ
นี่กาวิ่งรอบวิไลสัก10รอบเลยไหมครับเนี่ย
วิ่งรอบเลยฮะ โอ้โห สามสวยครับ ข้างนี้โอ้โหครับเต็มๆครับอาจารย์สลาพรนะฮะ
โอ้โห
ยืน scoreboard เลยครับ
ยึด scoreboard ไปแล้วครับสีแดง
21-0ครับ มั่นใจมากครับ
เป็นสกอร์ที่น่าทึ่งมากนะฮะ
ทีมงานนี้ทีมงานใหญ่โตครับโอ้โห เขากะเอาแชมป์เลยครับแชร์บอลนะฮะ นะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะฮะนี่สาวสวยครับ อันนี้ อ้าววอร์มเลยครับเพื่อไม่เสียเวลานะครับ คู่นี้ นะครับ ชนะมา1แพ้มา1นะครับนะชนะก็3แต้ม แพ้ก็0นะฮะเสมอนี่1นะครับนะแต่น้อยมากที่เสมอนะครับ ขอบสนามนะครับนี่อาจารย์ละพัฒน์ระดาวันนี้มาในเสื้อสีฟ้าเลยครับ โห นะ นี่นั่งชิวๆครับนะสี เขียวนะครับนะนี่ครับ อาจารย์รัตนาครับไลน์หาใครหรือเปล่าครับอาจารย์รัตนา นะฮะ ไม่ต้องไลน์หาใครครับไลน์หาอเสืออย่างเดียวครับ สุดยอด วอลเลย์บอลสีฟ้าอยู่ไหน
โอ้โห ดูลีลาไม่ธรรมดานะครับคนนี้
นี่ โอ้โหดูท่าแต่ละคนครับ อยู่ปวสใช่ไหมเนี่ยคือสองคนเนี้ยนะฮะ
ขอบสนามทางฝั่งสีแดงนะครับตอนนี้คึกคักมากเลยครับ
สีแดงนี่ติดตาเลยครับนะ โอ้โห คิดถึงมหาลัยหรือเปล่าครับนะคนเท้าคางนะ
ท
คิดถึงเด็กมหาลัยราชพฤกษ์หรือเปล่าครับ
างสแตนเชียร์สีฟ้านะครับ
นี่ก็แซวแบบตรงๆไปเลยครับ แซวแบบรู้เรื่องเลยฮะ ส่งตะกอบอลเลยครับนี่เป็นการชนะเลิศของสี
สีฟ้าครับผม
ฟ้านะครับ นะสีฟ้าขอบคุณน้ำด้วยนะครับเปรี้ยวจี๊ดเลยนะฮะ โอ้โหสามสาวครับคุยกันด้วยนะครับไม่ใช่กินอย่างเดียวครับนี่ สามสาวครับ แหม กินอย่างเดียวครับนะดูนี่ดูการโรงแรมนี่แน่นอนครับโอ้โหปิดหน้าปิดตาเลยจ้ะ สาวสวยครับ
สาวสวยการโรงแรมของเราค่ะ
นะคน bye bye นี่สั่งได้ครับซาลาเปาหรืออะไรก็แซนด์วิชนะแซนด์วิช โอ้โหเป็นไงครับ bye bye ครับสาวสวยครับ นี่แน่นอนนะ leader
สดใสจริงๆนะครับคนนี้
นะครับ SBAC เรานี่การกล้าแสดงออกนี่เป็นหนึ่งอยู่แล้วครับแล้วก็มี FC อะไรเยอะแยะนะครับนะ
โอ้โห
ก็ฝากยังพวกเราทุกคนนะครับก็
โอ้ตอนนี้ในกล้องของเรานะครับสามหนุ่มสามมุมนะครับกำลังนั่งก้มหน้าเล่นโทรศัพท์กันอยู่นะครับ
นี่ครับ ดูอะไรจ๊ะสาวสวย นะ นะ
ตกใจนะครับเมื่อกี้หลอดหล่นออกจากมือเลย ตอนนี้กล้องแพนมาที่สแตนของสีเขียวนะครับ อาจารย์ครับอาจารย์พอชอโบกมือหน่อยครับผม
บิวตี้ครับนะบิวตี้อยู่ไหนครับบิวตี้ บิวตี้อยู่นู่นนะฮะมาใน
โอ้โห นั่งอยู่คนเดียวเลยคนนี้ ตอนนี้ตัดภาพมาที่ อาจารย์ต่างชาติสองท่านนะครับของเรา อาจารย์โบกมือทักทายนะครับชู2นิ้วให้ด้วย ซาเนียมองกล้องหน่อยครับ ซาเนียเล่นกล้องหน่อยครับผม
ครับ
โบกมือทักทายนะครับตอนนี้
ขอบคุณแบริ่งครับแบริ่งวันนี้ไลฟ์สดเลยฮะแข่งอาจารย์รัฐพัฒน์แบริ่ง โอ้โหแบริ่งนี่แน่นอนนะ เราร่วมแข่งขันเลยครับ แล้วก็ <clears throat> สีฟ้าเตรียมตัวเลยครับ